สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกม วันนี้อยู่เกม Dead by Daylight กันนะคะ วันนี้ก็มาเล่นกับเพื่อนนะคะ มีเพื่อนสองคน แล้วก็เดี๋ยวหา Survivor อีกคนนึง แล้วก็มาดูกันว่าแมตช์วันนี้จะเป็นยังไงบ้าง จะรอดไหม คิดว่าจะรอดไหม <laughs> ต้องรอดสิ ใช่ไหม
ซ่อมซ่อม
เอา
ซ่อมแหละไม่เจอเค้รื่องเลย
โอ เริ่มมาก็ไปดักข้าวโพดเลยนะคะ อุ้ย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 มันผีเดินผ่านแม่บ้านไปลอยได้เหมือนจะเป็นพระแม่ ไอ้พระแม่พ่นอ้วกอะไม่แน่ใจนะ แต่เหมือนจะใช่
ใครซ่อมกับผมอยู่เนี่ย
ไอ้ไอ้ไอ้มาแล้ว
ทุกคนสู้ๆ
โอ้ยตัวยิงปืนตัวยิงปืน
เอาตัวยิงปืนเหรอ
หนีหนีไปหนี
เออลากมันไปไกลๆลุง
คีมผ่านหน้าเอไปเลย อือแม่บ้านระทึก
โอ้ยโดน
ลืมกดคลิกขวา
มันไล่พี่อยู่
ดีดีดีไล่ไล่ไปเรื่อยจูงไปจูงไป
อุ้ยตกใจ ตอนนี้เพื่อนตู้อุ้ย
โอ้ยโห
ตามไปแขวนไปแขวนใกล้ๆแล้วแขวนใกล้ๆ
ไกลใครอ่ะ
เครื่องไงเนี่ย
<laughs>
พี่ก่อนพี่ก่อนเลยเจ้ายัง นอน
ไม่ทันน่ะ
ผ่านไปเร็ว
เอาเอาเอา
ให้มันรอบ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 
เอ้ย
เองคิวตัวเองดีกว่ายังไงมันก็หาย
ชัวร์เดินไปข้างหลังแล้วไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ยังอยู่ยังเปลี่ยนอยู่
เดี๋ยวก็ปวนเปียนอยู่
อยู่
ฮิวเอไปแล้ว
เออนี่เอไป
ฮิว เออไม่บ้านโดนฮิวไม่บ้านโดนฮิว
ไม่ทันโทษที
ไม่เป็นไรกราฟ
โอ้โห
ตัวนี้แอบโหดอยู่เหมือนกันนะหนียาก ทุกคนสู้ๆทำไมมาพร้อมกันสองคนเลย
เอไปข้างหลัง ไปเถอะไปเถอะวงวงแตกวง
มันมาแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
โอ้ยจะไปช่วยเพื่อนทันไหมเอ่ย
ยังซ่อมไม่ ได้สักเครื่องเลย
อ้อมไปหาเก่งผมอ้อมไปหาเองผมอ้อมไปหาเอง
มามาเล่นวันนี้มาเล่นกับเพื่อนครั้งแรกก็เจอของโหดเลยนะคะ
ไปหลังบ้านอีกหลังบ้าน
เจอกล่องด้วย
ไปเปิดกล่อง
โอ้ยเจอเครื่อง
ขอบกา
อุ้ยตกใจหมด
ผมเจอธนาคารที่
อืม
จะไปช่วยเขา
มันแฝงกันครบแล้วนี่หว่า
แม่บันนั่งสมาธิก่อนนะ อีกนิดนึงจะเสร็จแล้ว โอ้ยเกือบกดพลาด ลุงหลักลุงกาช่วยรักษาน้องหน่อย
มามามา
เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่แถวนี้ เอ้ยโอ้โห
ทำถึงนี่ ขอโทษทีลุง
เฮ้ยโอ้โห ไอ้ฟางมันมันบังอ่ะ
ลุงอย่าทำร้ายหนู ต้องไปช่วยพี่เก่งแล้วหรอ
คนหนักมาก
มันมีเพื่อนเราแอบอยู่งั้นน่ะ คนหนึ่งเหมือน
มีคน
อยู่แถวนั้นน่ะ
จะซ่อม มีคนอยู่แต่เขาไม่สนเขาซ่อมอยู่
น้องเอ มีใครไปช่วยยัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว มันเห็นพี่แล้ว
โอเค รอไป เอ้า มามามาทางเดียวกันหมดเลยเนี่ย แป๊บนึงนะ หลงทาง
เอ๊ะมันจะยิงทำไม
เอา เอา
มันไล่ไปเอแล้วมันไล่เอแล้ว
อ้า อย่าทำร้ายหนู มันวิ่งไปทางไหนแล้วไม่รู้นะ ไม่ได้ไล่เอนะ
ไปโดนนั่นแทน
มันซ่อมใกล้ไปเปล่าๆเนี่ย โอ๊ย เต็มหน้าเลย อุ้ย โอ้ยไอกองฟางบ้า รู้เลยเมื่อกี้
รู้แล้วใช่ไหมว่าทำไมพี่ถึงโมโหเมื่อกี้
ใช่
มันแง้มมาหน่อยนึงแล้วทำให้เราแบบขยับไม่ได้ไง
อ้าว โดนจนได้ ฆาตกรคนนี้เหมือนจะเก่งอยู่นะ เขาดักหน้าเออะอุตส่าห์อ้อม อุตส่าห์อ้อมมันก็ดักหน้าเอือ ใช่ตานี้ไม่โดนจะไม่รอดทำไมทุกคนขาเป๋กันหมดเลย โอเค
โดนแขวนอีกทีตายแล้ว
ทั้งคู่อ่ะโดนแขวนอีกทีตายทั้งคู่อ่ะตอนเนี้ย
ตายกันทั้งแก๊งอะ แม่บ้านปวดหัวเลย ไปทางไหนดี จะ
มันอยู่แถวนี้ปะ
โอ้ยมันอยู่แถวผมมันโอ้โหมันเห็นได้ไงเนี่ยไม่น่าเชื่อเลย
เอ๊ะนี่เอ๊ะนี่เดี๋ยวนี่นี่ทั้งครึ่งนี่ หานี่ก่อนหานี่
เก่งโดนแขวนทีก็ตายแล้วปะเนี่ย
ตายแล้ว
ลาก่อน อ้าว กันจะตื่นเต้นสิ
ไปไป ซ่อมนี่ซ่อมนี่แหละ
จะเห็นเราไหม ทำไมเหมือนบางทีก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงหัวใจไอ้ตัวนี้เลย อ้าวเพื่อนโดนไล่อยู่ ลูกกัด เราควรจะดีได้หรือยัง ไม่นะลุงกัด
เพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนอยู่
เพื่อนยังไม่โดนแขวนเลย
ไปไปซ้ายไปขวาคนละทาง
เราไปด้วยกันไม่ดีกว่าเหรอ
ไม่อีกอีก
จะได้ช่วยกันซ่อมไง
เจอเจอทั้งคู่
เชอ นี่เพื่อน โอ้โห ดีนะไม่ไปทางซ้าย เพื่อนวิ่งไล่กันสุดชีวิตเลย อ้าวเพื่อนยังไม่โดนแขวนอ่ะ จะโดนแล้วล่ะ
อยู่ใกล้มาก
อุ้ย
ตายแล้ว
ใจ
หาลุงเถอะ
ว้ามันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วทำไมมันวิ่งเร็วจังวะ
ตายแล้วหาลุง
เพื่อนตายแล้วนี่หว่าฉันจะมาทำไมเนี่ย
ตายหมดแล้วเองก็ไปด้วยมึงอ่ะ
ยังยังยังจุกอยู่ แต่ต้องเตะอุ้ยไม่ จะเตรียมหาลุมก็ได้เตรียมหาลุมก็ได้ไอ้ไอ้ โดนเฉยนะ เออลูกการเตรียมหาหลุมเลย ถึงจะตายก็แต่แมปนี้ก็มันมาก
หาลุงแล้ว
เออ เรียบร้อยไอ้บานตายแล้วกราบ
การ มีเครื่องไหมเนี่ย
โอเคดาวชู รอบนี้เราจะรอดไหมคะอุ๊ยเจอเพื่อน
เก่งข้างล่างข้างล่างมีเครื่อง
คุณกัดหรอ ตรงไหนอะเครื่องอ้าว มาถึงก็หลงเลยค่ะ
แค่นั้นตรงมาเลย
อ๋อได้ยินเสียงเครื่องแล้ว
เอดูเสาไฟที่จะมีเสา เก่งเจอไหม
เจอแล้วกำลังซ่อมอยู่
หมายถึงผีไม่ใช่เหรอ
ไม่เจอไม่เจอ
วัด
อุ้ย
ข้างหลังเอ๊ะ
อ้า ตามเออีก
ยาวยาวยาว
อุ้ย
เอ็นนี้ไหม
โอ้ยมันเห็นมันเห็น
บ้านบ้านบ้านเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ไม่ทันแล้ว
เอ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 
อ้าวไปไหนแล้ววะ
เอเอหลังกำแพงเอหลังกำแพงเอมันไปแล้ว
เห็นแล้วผมเห็นแล้ว
ตามมันตามมันตามไป
เอเอฮิวเอเอฮิวเลย
หิวอยู่หิวอยู่
วิ่งวิ่งไป
หิวอยู่หิวอยู่
เก่งรอบไว้เก่งรอบไว้ เอเต็มแล้วบอกนะ
อ้าวทำไมกดฮิวไม่ ขอโทษเมื่อกี้กดฮิวแล้วฮิวไม่ขึ้นลืมดู
เก่งเก่งเก่งรอบไปไกลๆ
ได้ได้ได้
อ้าว <laughs> ปบตะขอเร็วไม่ทันแล้วมั้ง
กดของให้ไม่ทันอ่ะ
เก่งรอบเลยเก่งรอบเลยเก่งรอบไปไกลเลย
เป็นไรครับ
เอาแล้ว
น้องกดโต้หด
ไปไกลๆเลย เอยาว
เว้นก่อนละจ้า โอเคโอเคหิวหิว เอา ใจเย็นๆนะคะ เสร็จแล้วจะต้องเสร็จแล้ว
เร็ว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 รออยู่รออยู่
เสร็จแล้วเดี๋ยวขอปรับเสียงแป๊บ รู้สึกเหมือนไม่ค่อยได้ยินเสียงหัวใจ
เครื่องเก่งเครื่องเก่ง
เครื่องไหนอะ ในบ้านหาเพื่อนไม่เจอ ใครวิ่งอยู่ตรงนั้นน่ะ อันนี้คือซ่อมเสร็จแล้วโอเค
ผมจูขึ้นมาข้างบนแล้วนะ
ล็อกกำแพงมาล็อกกำแพงมา
ไม่ผีพยาบาลเขาตามเต็ม พี่เก่ง
ดีเลย
มันยังอยู่แถวข้างบนอยู่นะหัวใจผมเต้นตึกๆ
แขนฝังลึก อันนี้เขา
ไม่มาละหายไปละเงียบไปละ
หาไม่
ล็อกกำแพงไหมเนี่ย
แป๊บหนึ่งใจเย็น อ้าว
มันจะเงียบไปแล้วนะของผม
ทำไม
โอ้เห็นแล้ว
เอา อยู่กันตรงไหนเนี่ย
อยู่มัน หาพี่อยู่มันหาพี่
เครื่องอีกเครื่องอยู่ไหนนะ
อยู่ในบ้านอ่ะ
อ๋อ
บ้านหลังใหญ่อ่ะ
มันดักพี่อยู่
โอ้โห อยู่กลางบ้านเลยแม่เจ้า
คุยของหน่อยนะ
ใครอยู่แถวนี้เนี่ย
มีหีบด้วยขอเก็บของในหีบหน่อยนะ
มาฮิวก่อนไหม
ก็เผื่อได้ไอ้นี่ไง
จะฮิวหรือจะซ่อมก่อน
อ่าฮิวก่อนฮิวก่อน
โอเคแม่บ้านตั้งสติก่อน
ตามพี่แล้ว เข้ามา เข้ามา
อย่าเข้าบ้านนะอย่าเข้าบ้าน
อย่าเพิ่งเข้าบ้าน อยู่ในบ้าน จะเสร็จแล้วอีกนิดนึง
โอ้แล้ว
เสร็จแล้วไปตัวใครตัวมัน
เอาเครื่องนี้เลยเครื่องนี้เลยไม่ตามมาไม่ตาม
อ้าว ช่างงั้นน่ะ
ไอชิบหายแล้ว
เอา
ตก ตกใจลุงกัสอ่ะ
เออเป๋ายาว
อีกคนเขาเล่นเงียบจัง
ไหนวะ
ไอเอมันอยู่งั้นอยู่งั้นเออกระโดดข้ามไปเลยกระโดดข้ามรั้วไปเลย
โอ้ย รู้ว่าไหนอะ
ข้างนอกอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่มันอยู่ข้างในบ้าน
ออกไปไงวะ
ไม่ต้องละไม่ต้องละมันมันมันลงไปข้างล่างแล้วมั้งเหมือนเงียบไปแล้ว
อ๋อ เออเงียบไปแล้ว
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านไม่มีอะไร
โอเคโอเคออกละออกจากที่ซ่อนละ
โอ้
อยู่ในบ้านไม่มีอะไร
มันคงหาไม่เจอมั้ง
ชั้นชั้นสองเก่งขึ้นคุยป่ะ
ใช่ใช่ผมลงมาจากชั้นสองกันเนี่ย
โอเค
มันมีอะไรอ่ะชั้นสอง
ชั้นสองมีที่แอบกับมีไม้ที่ปิดไปแล้ว
ตั้งสติก่อนนะ
ตั้งสติก่อนนะ
อุ้ยเกือบ โอ้ย โอเค
โอ้ยเธอโยม
อีกเครื่องหนึ่งอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ไม่มี
เอ้ยมันเห็นผมแล้วมันเห็นผมแล้ว
เฮ้ยครบแล้ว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 
ครบประตูอยู่ตรงไหนอะอ๋อเห็นแล้ว โอเคโอเค
เราผมล่อมันมาแล้ว
ไม่นะเรารอมาใกล้จะประตูเชียว
โอ้โห
เออ
เปิดประตูให้ได้ก่อนเปิด
เอ็งไปไกลๆเอ็งไกลๆเลยใช่เอ๋ป่ะไม่ใช่เอ๋
ใครรออยู่อ่ะเอหลบอยู่หลังหิน
โอ้โหใครใครก็ไม่รู้
เอา
ตอนนี้ก่อน ตอนนี้ก่อนนะเพื่อน
ประตูอยู่ไหนเนี่ย
เก่งเก่งมันตามเก่ง
เออผมเห็นแล้วผมจุกอยู่
ประตูอยู่แถวนี้ปะ
มันไม่สนใจผมเลยอะ
มามา
เอา มีใครเปิดประตู
สองด้านเอง
มีใครเปิดประตูได้ยัง
โอ้โห ขอโทษด้วย
เก่งด้านนี้
มันตามเอมันตามเอช่วยเร็ว
ช่วยแล้วช่วยแล้ว
มันกลับไปแล้วกลับไปแล้วมันกลับไปแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ผีกลับไปเร็ว
โอ้ยโอ้ยโดนเต็มหน้าเลยเออ
ผีอยู่ไหนอะ
มันมันไปมันไปตามล่าใครก็ไม่รู้
ช่วยเอ้ยอะไร
รักษาเก่งรักษาเก่ง
รักษาเร็วๆ
กำลังฮิวอยู่เนี่ย
รักษาเก่งเลย แล้วเอ๋ไม่เป็นรักษาเก่งอ่ะ
รักษายังไงอะ
ตีไม่โดนอ้าย
มันวิ่งอยู่
มันต้องขอได้ไหม
กดไม่ได้
เรียบร้อย
ประตูไปละ
อย่าทิ้งเขามาช่วยเขาก่อน
เอ้ย เอายังไม่ตายดีกว่า
ยังยัง
วิ่งออกไปนะวิ่งออกไปนะ
วิ่งเลยนะ วิ่งยาวๆ
ไปสิรอไล่ ไปไป
วิ่ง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  รอเร็วเย้ โอ้ย เหนื่อย รอแล้ว
เจอเจอผีไม่โปเท่าไหร่
เออเหนื่อย อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด subscribe ช่องแม่บ้านกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย เหนื่อย